ครับก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ อยากขอเชิญพี่ปิงนะครับ ขอเชิญพี่ปิงที่จะนำเราในการอธิษฐานเปิดการประชุมนมัสการในบ่ายวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณที่เห็นพี่น้องหลายๆคนได้กลับมาบ้านในวันนี้เนาะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาพระองค์ผู้ทรงสร้างเราทุกคน พระองค์สู้ผู้ทรงก่อตั้งใจผูกพันขึ้นมา พระองค์ผู้ทรงให้สรรพสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในใจผูกพัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับประวัติ สิบเก้า ปี สิบแปด ปีที่ผ่านมานั้น เราเห็นถึงพระคุณความรักของพระเจ้ามากมาย เราเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงเทลงมานั่นคือความรักความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในใจผูกพัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ซึ่งเป็นวันครบรอบอีกหนึ่งปีที่เราจะก้าวเดินไปกับพระองค์ ขอพระยาวิสุทธิ์ทรงเมตตานำพาที่เราทุกคนจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่จะจับมือกัน เพื่อสำแดงความรักของพระเจ้า สู่ความไพบูลย์ในองค์พระเยซูคริสต์สำหรับใจผูกพัน ขอพระเจ้าทรงนำพาพวกเราทุกคน ในการที่จะไปกับพระองค์ พวกเราทุกคนที่จะยอมถ่อมตัวลงกับพระองค์ พวกเราทุกคนที่จะเป็นภาชนะที่พระองค์ทรงใช้การได้ ขอพระองค์ทรงเมตตาเราทุกๆคนด้วยพระเจ้า ลำพังลูกของพระองค์แค่หนึ่งหรือสองคนเราไม่อาจที่จะทำสิ่งใดได้ ขอพระเจ้าเมตตาทุกๆคนสมาชิกทุกคนในใจผูกพันที่จะมาร่วมแรงร่วมใจกันที่จะรื้อฟื้นฟื้นฟูใจผูกพัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัสการในวันนี้ ขอพระยาวิสุทธิ์ทรงนำพาทุกกิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นในวันนี้ ไม่ว่าอาจารย์พรสวนผู้ริเริ่มก่อตั้งใจผูกพัน ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำท่านมาแบ่งปันพระพรให้กับเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทีมนมัสการ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเพลงพิเศษมากมายที่ได้จัดเตรียม ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสมาชิกทุกคนที่ได้ร่วมแรงที่ได้กลับมากลับมาบ้านของตัวเอง ขอบคุณพระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ในวันนี้ที่จะเป็นภาพที่สะท้อนและผูกพันเราต่อต่อไปจนกว่าองค์พระเยซูคริสต์จะกลับมา ลูกขอฝากการนมัสการในบ่ายนี้ไว้กับพระองค์ขอพระเจ้าทรงเทพระพรเปิดตาใจฝ่ายจิตวิญญาณของพวกเราทุกๆคน มีสิ่งใดที่เป็นความบาปผิดในชีวิตของลูกและของทุกๆคน ขอพระเจ้าเมตตายกโทษบาปผิดพวกเราทุกคนด้วยพระเจ้า ขอทรงนำพากิจกรรมทุกอย่างให้เป็นที่ถวายเกียรติสูงสุดแด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ครับขอบคุณพี่ปิงนะครับที่ นำเราในการอธิษฐานเปิดการประชุมนมัสการในบ่ายวันนี้นะครับในวันนี้นะครับในข้อพระคัมภีร์นะครับในฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสี่นะครับได้บอกไว้ว่าข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งสู่หลักชัยเพื่อที่จะได้รับรางวัลคือการทรงเรียกแห่งเบื้องบนซึ่งมีในองค์พระเยซูคริสต์นะครับซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ หนุนใจเรานะครับว่าจากนี้ต่อไปนะครับแม้ว่า หลายท่านนะครับเป็น มีเป็นผู้เชื่อในพระคริสต์นะครับแต่ว่าเราก็ยังจะไม่หยุดนิ่งอยู่แค่นี้นะครับเรายังต้องก้าวเดินต่อไปนะครับตาม องค์พระเยซูคริสต์ของเราแล้วก็แล้วก็รับใช้พระองค์นะครับ ก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้านะครับในลำดับต่อไปนะครับอยากให้เราได้มีโอกาสที่จะอ่านพระธรรมสลับด้วยกันนะครับซึ่งเดี๋ยว สุภาพบุรุษนะครับจะขออ่านก่อนนะครับแล้วก็สุภาพสตรีนะครับอ่านสลับกันไปนะครับพระธรรมสลับในอยู่ในสดุดีบทที่สามสิบสองข้อหนึ่งถึงแปดนะครับ บุคคลผู้ซึ่งการละเมิดของเขาได้รับอภัยก็เป็นสุข คือผู้ที่บาป ได้รับการกลบเกลื่อน
บุคคลซึ่งพระยาเวห์มิได้ทรงถือโทษก็เป็นสุขคือผู้ที่ไม่มีการหลอกลวงในจิตใจของเขา
เมื่อข้าพระองค์ไม่สารภาพบาปร่างกายของข้าพระองค์ก็ทรุดโทรมไปโดยการคร่ำครวญวันยังค่ำ
พระหัตถ์ของพระองค์หนักอยู่บนข้าพระองค์ทั้งวันทั้งคืนกำลังของข้าพระองค์ก็เหือดแห้งไปอย่างกับถูกความร้อนในหน้าแล้ง
ข้าพระองค์สารภาพบาปของข้าพระองค์ต่อพระองค์และข้าพระองค์มิได้ปกปิดความชั่วของข้าพระองค์ไว้ข้าพระองค์ทูลว่าข้าพระองค์จะสารภาพการละเมิดของข้าพระองค์ต่อพระยาเวห์แล้วพระองค์ทรงอภัยความบาปชั่วของข้าพระองค์
เพราะฉะนั้นขอให้ผู้จงรักภักดีทุกคนอธิษฐานต่อพระองค์ในเวลาที่จะพบพระองค์ได้ในเวลาน้ำท่วมมากน้ำจะไม่มาถึงคนนั้น
พระองค์ทรงเป็นที่กำบังของข้าพระองค์พระองค์ทรงปกป้องข้าพระองค์จากความยากลำบากพระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์ไว้ด้วยเพลงฉลองการช่วยกู้
เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าและเฝ้าดูเจ้าอยู่
ครับขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระเจ้านะครับที่มาถึงเราในวันนี้นะครับเราจะเดินต่อไปนะครับในทางของพระเยซูคริสต์นะครับให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับด้วยความชื่นชมยินดีนะครับแล้วก็ ให้ทุกคนนะครับได้มองไปข้างหน้านะครับโดยเรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือองค์พระเยซูคริสต์ของเรานะครับ เราจะเดินในทางของพระเยซูให้เราตบมือด้วยกันดีไหมครับ เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเรามีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้มีพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู ให้เราเดินในทางพระเยซูอีกครั้งหนึ่งครับ เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความ เราจะเป็นดังนกอินทรี เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้เมื่อพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวไม่เคยหวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทาง เราจะเป็นดังนกอินทรี เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้เมื่อพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว มีพลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู ให้เราวางใจในพระเจ้าของเรา ฉันได้วางใจในพระเจ้าเดินไปกับพระองค์ ฉันได้วางใจในพระองค์ทรงประทานบทเพลง เมฆบดบังฟ้าพายุร้ายใครจะให้หวั่นไหว ฉันได้วางใจในพระเจ้าไม่ตกใจกลัว พระองค์ทรงเป็นเพื่อน
พระองค์ทรงเป็นเพื่อน
เคยไว้วางใจ และไม่เคยเลวไหล ไม่ว่าแห่งใดๆถึงอยากลำบากมากเพียงใด ฉันจะเดินตามไป ฉันได้วางใจในพระเจ้า
ผู้ไม่เคยเปลี่ยน
ฉันได้วางใจในพระเจ้า ฉันได้วางใจในพระเจ้าเดินไปกับพระองค์ ฉันได วางใจในพระองค์ทรงประทานบทเพลง เมฆหมดบังฟ้าพายุร้ายใครจะให้หวั่นไหว ฉันได้วางใจในพระเจ้าไม่เคยตกใจกลัวพระองค์ทรงเป็นเพื่อนพระองค์ทรงเป็นเพื่อน ที่ได้ไว้วางใจ และไม่เคยเลวไหล ไม่ว่าแห่งใดๆถึงอยากลำบากมากเพียงใด ฉันจะเดินตามไป ฉันได้วางใจในพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นเพื่อน พระองค์ทรงเป็นเพื่อน ที่ได้ไว้วางใจ และไม่เคยเลวไหล ไม่ว่าแห่งใดๆถึงอยากลำบากมากเพียงใด ฉันจะเดินตามไป ฉันได้วางใจในพระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตบมือสรรเสริญพระองค์ด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับด้วยความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้านะครับทำให้เราเดินก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจนะครับว่าพระเจ้าจะทรงนำพาในชีวิตของเราอาเมนไหมครับ อาเมนนะครับ ก็อยากให้ที่ประชุมยืนขึ้นดีไหมครับเราจะสรรเสริญพระเจ้านะครับด้วยความชื่นชมยินดีอีกเพลงหนึ่งนะครับให้เราร้องดังๆนะครับว่าองค์พระเยซูคริสต์ของเรานะครับทรงเป็นพระนามที่บริสุทธิ์สมควรแก่การสรรเสริญนะครับให้เราร้องออกพระนามพระองค์ด้วยกันนะครับด้วยความชื่นชมยินดี ข้าจะร้องออกพระนาม จากดวงใจไปทั้งโลกาเราประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์พระเยซูให้เราร้องพระเยซูด้วยกัน พระเยซู หนึ่งนามเดียวชนะความตายผู้ยกบาปมากมายให้คนทุกคนพระเยซูเพราะพระองค์คือพระเยซู พระเยซูข้าจะร้องออกพระนามข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้าผู้ครอบครองสวรรค์โลกา ผู้ครอบครองสวรรค์โลกาพระองค์คือราชาแห่งนิรันดร์กาลพระเยซูพระพระองค์คือพระเยซู พระเยซู หนึ่งทางเดียวถึงพระบิดาผู้ทรงไถ่เรามาจากความมืดมนพระเยซู พระเยซูให้เราร้องออกพระนามพระองค์ด้วยกันด้วยความชื่นชมยินดี นาเกงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซู ร้องออกพระนามนาเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ ผู้ครอบครองสวรรค์โลกา พระองค์คือราชาแห่งนิรันดร์กาลพระเยซูเพราะพระองค์คือพระเยซู พระเยซู หนึ่งนามเดียวถึงพระบิดาผู้ทรงไถ่เรามาจากความมืดมนพระเยซู พระเยซูให้เราร้องออกพระนามด้วยกันครับ ข้าจะร้องออกพระนามนาเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูข้าจะร้องออกพระนามข้าจะร้องออกพระนามนาเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระพระเยซู พระเยซูพระเยซูพระเยซูคือพระเจ้า ตบมือสรรเสริญพระนามองค์พระเยซูด้วยกันครับ ขอเชิญที่ประชุมนั่งครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ หนึ่งถึงสาม นะครับ ได้กล่าวเอาไว้ว่า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงในทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมธารน้ำแดนสงบ ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม และเห็นแก่พระนามของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่คริสตจักรใจผูกพันของเรา ที่เดินมาถึง สิบเก้า ปี แล้วเราก็จะเดินต่อไป ขอบคุณพระเจ้าที่ แม้ว่าในชีวิตของเราแต่ละคนนั้น จะเจอปัญหาอุปสรรค เจอความสุข เจอความผิดหวัง ร้องไห้เสียใจ ดีใจ แต่ว่าพระเจ้าก็ทรงเลี้ยงดูเรามาจนถึงทุกวันนี้ อยากให้เราที่จะนมัสการพระเจ้า ด้วยหัวใจของเราจริงๆที่จะออกมา กับเพลงนี้ด้วยกันครับพระเจ้าทรงเลี้ยงดู พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ ให้พระเจ้าทรงนำทางเราไป พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป พระเจ้าจะนำทางเราไป เราสรรเสริญพระองค์ที่พระเจ้าจะนำทางเราไป ฮาเลลูยา แม้ทางจะยากลำบากเพียงไหนพระเจ้าจะนำเราไป เราร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ด้วยกัน ด้วยจิตวิญญาณแห่งความจริงด้วยหัวใจของเราที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ เราจะไม่กลัวอะไรที่พระเจ้าจะนำทางเราไป ฮาเลลูยาอาเมนสรรเสริญพระองค์พระเจ้าทรงนำทางเราไป พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ขอ เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้ว โดยพระคุณ โดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำ เพื่อไม่ให้ใครอวดได้ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อแปดถึงเก้านะครับ ได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าด้วยพระคุณและความเชื่อ จะทำให้เราเดินต่อไป ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำทรงนำพานะครับให้กับพวกเราทุกคน ที่จะก้าวเดินต่อไป ในเวลานี้นะครับผมอยากให้ ทุกๆคนได้มีเวลาในการส่วนตัว ในการขอบพระคุณพระเจ้าของเรา ที่พระเจ้านั้น ทรงนำทางให้กับเราในเรื่องใดบ้าง ในสิบเก้าปีที่ผ่านมาของคริสตจักรใจผูกพัน ในชีวิตของเรา ที่เริ่มมาเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระเจ้าทรงนำทางกับเราอะไรบ้าง ให้เราใช้เวลานี้ในการขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน ในทุกๆวันในทุกๆเวลาที่เราก้าวเดิน ด้วยความเชื่อของเรา ว่าพระเจ้าจะทรงอยู่เคียงข้างเรา เป็นพ่อเราเป็นแม่เราเป็นเพื่อนเรา แม้ว่าวันเวลาจะเปลี่ยนแปลงไป แต่พระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันกับเพลงนี้ครับเพราะพระองค์ทรงสมควรได้รับคำสรรเสริญ วันเวลาจะเปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิมเป็นพระเจ้าของเราอยู่ พระองค์ทรงสมควรได้รับคำสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรได้รับการโมทนาพระคุณ เพราะพระองค์ทรงสมควรได้รับการโมทนา และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาวพระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่ พระองค์ทรงสมควรได้รับคำสรรเสริญ ฮาเลลูยาขอให้หัวใจของเราสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์สมควรได้รับการสรรเสริญรับคำโมทนาจากหัวใจของเราจากปากของเราเพราะพระองค์ทรงแสนดีในชีวิตของเรา ที่ไม่มีใครจะเหมือน นอกจากพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสมควรสรรเสริญ โอ้ฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำพาให้คริสตจักรใจผูกพันของเราได้เดินทางมาถึงสิบเก้าปีและเราจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้ ขอให้เราทุกคนที่จะเชื่อมั่นในพระองค์ที่เราจะก้าวเดินต่อไป มีผู้คนอีกมากมาย ข้างๆเรา คนที่เรารักที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระองค์ขอพระเจ้าทรงนำพาและแตะต้องจิตใจของเราทุกคนด้วยที่เรานั้นจะมีหัวใจในการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ โอ้พระเจ้าขอพระเจ้าได้โปรดทรงนำพาและเปลี่ยนแปลงในชีวิตของข้าพระองค์ แม้ว่าข้าพระองค์จะมีโอกาสที่จะล้มลุกคลุกคลาน แม้ว่าในบางบางครั้ง บางสถานการณ์ที่ทำให้ข้าพระองค์นั้นได้ห่างไกลจากทางของพระองค์ไปขอพระเจ้าได้โปรดเปลี่ยนแปลงจิตใจของข้าพระองค์ใหม่ ให้ข้าพระองค์นั้น ได้ใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ได้เปลี่ยนแปลงหัวใจของข้าพระองค์ได้เปลี่ยนแปลงการกระทำเปลี่ยนแปลงความคิดของข้าพระองค์ด้วยที่ข้าพระองค์นั้นจะรักพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอพระองค์ได้โปรดทรงนำพาให้กับข้าพระองค์ด้วยที่ข้าพระองค์นั้นจะมีความเชื่อมั่นในพระองค์ให้พระองค์นั้นทรงนำพาในชีวิตของข้าพระองค์ ให้ข้าพระองค์นั้นกลับมาในคริสตจักรใจผูกพันของเราร่วมรับใช้กับพี่น้องของข้าพระองค์ทุกๆคนร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวกันในหัวใจเดียวกันในความผูกพันเดียวกันกับพี่น้องของคริสตจักรใจผูกพันของเราที่เราจะก้าวเดินต่อไปประกาศให้ทุกๆคนทั่วโลก และรอบข้างของข้าพระองค์ได้รู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้สูงสุดพระเจ้าเป็นพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ข้าพระองค์นั้นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงขอพระเจ้าได้โปรดทรงนำพาให้กับข้าพระองค์ทุกๆคน ที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ เพราะพระองค์นั้นสมควรได้รับคำสรรเสริญ ที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควร เพราะพระองค์นั้นสมควรได้รับคำสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควร เพราะพระองค์ทรงแสนดี พระองค์ทรงแสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควร ที่จะรับการสรรเสริญ โอ้พระเจ้าขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ พระนามของพระองค์นั้นเป็นพระนามที่บริสุทธิ์ที่สมควรได้รับคำสรรเสริญ ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้พวกเราคริสตจักรใจผูกพันนั้น จะก้าวเดินต่อไป ด้วยความมุ่งมั่น ว่าพระองค์นั้นจะทรงนำพาพวกเรา และในโอกาสต่อไปครับพระองค์นั้นจะได้รับฟังพระวจนะของพระองค์ ผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ ขอพระเจ้าได้โปรดเปิดตาใจให้กับข้าพระองค์ด้วยที่จะได้รับเอาพระวจนะในบ่ายวันนี้ เพื่อที่จะหนุนจิตชูใจข้าพระองค์ ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ให้เราก้าวต่อไปนะครับ ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าของเรา ตามสิ่งที่พระองค์ได้บัญชาเรานะครับ บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะชีวิตนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้พระใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัล บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลัง บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้พระใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา